ก็พา เอฟ ซี ไปส่องหนูนะ เอฟ ซี วันนี้ก็ วันนี้ครับนอนสวนวันนี้ครับเนาะไม้สวนยางวันนี้ครับ บักเบ็ดด้วยกองข้าวหนูด้วยวันนี้ครับ ไปตามดูกันว่าจะได้หนูกี่ตัววันนี้ครับหนูพุกครับเนาะ หนูนาเราแหละวันนี้ครับเนาะ ไอ้บัตรกองข้าวไว้หลายวันแล้วล่ะวันนี้ก็ ดักบ่วงไปด้วยวันนี้ก็นะ จะได้หรือเปล่าเนาะจากตัวหนึ่งไว้ปิ้ง ทานกันเย็นนี้ตอนดึกนี้นะครับเนาะ มาลุ้นกันให้ เอฟ ซี ครับไปดูด้วยกัน บรรยากาศกองข้าวหนูครับ ที่กกอกสีกอเราวันนี้ครับเนาะ ปักเบ็ดด้วยครับ กองข้าวหนูด้วยวันนี้ครับ เวลาประมาณหนึ่งทุ่มครับตอนนี้ครับ ไอ้บัตรเห็นมันกินไปหลายกองแล้ววันนี้ครับปัก บ่วงไว้หลายบ่วงเหลือเกินวันนี้ครับเนาะ ใช้ผายิงวันนี้ครับเนาะผา ลูกธนูเลยยิงครับ ดูว่ามันจะได้กี่ตัววันนี้ครับ ก็สายเลาะห้วยนะ เอฟ ซี สายไม้สวนยางไอ้บัตรมันติดลำห้วยเนาะ การหากิน จับกบจับเขียดครับจับหนู หนูไล่หนูนาเราแหละเนี่ยก็ทานกันวันนี้ ทิ้งลานยางมาวันนี้ครับนะ ออกจากลานยางเข้าสวนยางวันนี้ครับ มาดูว่าจะ ได้หนูจะกี่ตัวครับวันนี้กองข้าวหนูกันครับ นี่ครับบรรยากาศกองข้าวหนูนี่สิ มันก็กองอย่างนี้ครับเนี่ย เอาข้าวมามัดรวมกันแล้วกอง กองหำไว้ด้วยตรงนี้ครับเนาะ อ่ะมันยังไม่เข้ากินในสินะครับ หนูนาเรานะครับหนูพุกเราแหละครับเนาะนี่ คราวที่แล้วก็ได้ไปประมาณสองตัวหรือสามตัวนะวันนี้ ลุ้นว่าจะได้กี่ตัวครับ จะได้วิ่งไล่หรือเปล่านี่ปักหม่วงด้วยครับวันนี้ครับปักหม่วง ใส่หม่วงหนูพุกครับวันนี้ครับเนาะครับ ครับนะ ขอบรรยากาศพา เอฟ ซี ทั้งปักเบ็ดวันนี้ครับลุ้นกันว่าจะได้ ปลาไหมได้ ปลาได้หนูทานหรือเปล่าวันนี้ครับเนาะ ไอ้บัตรกองไว้หลายกองเลย เอฟ ซี ครับ ประมาณสิบกว่ากองแหละวันนี้ นี่ครับ กองข้าวหนูครับบรรยากาศกองข้าวหนูวันนี้ครับพา เอฟ ซี มากองข้าวหนูครับวันนี้ ประมาณสิบยี่สิบกองวันนี้ก็กองไว้เนาะ แล้วก็ใส่ กับดักด้วยใส่หมวงไว้ด้วยครับลุ้นว่าจะได้ตัวใหญ่ตัวเล็กวันนี้ครับเนาะ นี่ครับ ครับบรรยากาศก็หนูยังไม่เข้านะ เอฟ ซี ตัวนี้ก็เนาะ เฮ้ยบัดทำถนนไว้ตัวนี้ก็ทำถนนมาติด เอาเครื่องตัดหญ้ามาตัดทำถนนไว้ครับตัวนี้ก็ยังไม่เข้าครับตัวนี้ นี่ครับกองนี้ครับ ไอ้บัดกองกองไว้อย่างนี้ครับกองไว้ ลูกธนูเราจะทำงานหรือเปล่าวันนี้ครับเนาะ ตามลุ้นครับ เอฟ ซี จะได้กี่แต้มวันนี้ครับเนาะ วางห่วงด้วย กองไว้ด้วยครับกองไว้ด้วย กองนี้ครับ ประมาณยี่สิบกองไอ้บัตรกองไว้ครับตัวนี้ บรรยากาศค่ำคืนครับ เดือนจะหงายประมาณสองทุ่มเนาะ วันนี้ก็มา ไต้หนูครับพี่ซี ปักเบ็ดด้วยไต้หนูด้วยนะครับ ยังไม่เข้าเจ้ากองเลย เอฟ ซี ครับ สงสัยจะเข้าดึกนะ นี่ก็ยังไม่เข้าครับตัวนี้ ตามลุ้นครับ ว่าจะได้กี่แต้มวันนี้ครับ มาอ่านครับ เอฟ ซี แต้มแรกวันนี้ครับเนาะ เป็นปลาไหลครับวันนี้ครับนะ เจ้าปลาไหลตัวนี้ครับนะ มาแต้มแรกมาแล้วครับแต้มแรก ใส่นั้นตุนอยู่ในป่าหญ้าครับ เอฟ ซี นี่ครับ แต้มแรกวันนี้ ครับแต้มแรกครับ มา มันหมานแล้วมันนี่ครับ โอ้ดึงครับดึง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 ครับดึง โอ้ดึงดึงดึงครับนี่ มาครับแต้มแรกครับ นี่ครับแต้มแรก แต้มแรกของวันนี้ครับ ไม่ใช่หนูครับ แต่เป็นปลาครับนี่แต้มแรกวันนี้ แต่จะเป็นปลาไหลครับวันนี้ครับแต้มแรกโอ้โหมาแล้วครับแต้มแรกวันนี้ โอ้โหหลุดเลยครับ เบ็ดหลุดนี้นะขึ้นมาก่อนนะตัวนี้นี่ เอาปลาไหลเอาขึ้นมาบนบกแล้วสิวันนี้ครับ แต้มแรกของวันนี้ครับ ส่วนหนูยังไม่ได้ครับหนูพุกครับ เป็นปลาเอี่ยนปลาไหลครับวันนี้ครับ มาแล้วครับ บักเบ็ดหน้าหนาวครับหมายสวนยางเราวันนี้ครับนะ แต้มแรกไม่อดแล้ววันนี้ครับอาหารมาแล้วครับตอนนี้ ครับอาหารเกิดเลยวันนี้ครับ นอนนิ่งเลยครับเมื่อกี้นะครับนอนนิ่งเลยครับ ก็วันนี้ก็เมนู ที่สวนยาง เอฟ ซี วันนี้ก็เนาะได้ปลาไหลมาสองตัววันนี้ครับเนาะ เราจะทำแกงอ่อมปลาไหลวันนี้ครับเนาะ ครับ แต้มแต้มสองครับเป็นปลาไหลเหมือนกันครับแต้มสองครับวันนี้ครับ เราก็จะทำปลาไหล แกงอ่อมใส่หวายครับ ใส่หวายใส่ผักไส้นะครับนี่วันนี้แกงอ่อมบ้านๆเราแหละวันนี้ครับเนาะ เมนู เมนูดึกครับเมนูดึกประมาณสี่ทุ่มแล้วตอนนี้ก็เนาะ ปลาก็ไม่กินเบ็ดครับหนูก็ไม่เข้าครับวันนี้ครับนะหนู ก็ให้เพื่อนไปดูอยู่ เดี๋ยวเราจะทำกับข้าวครับทำกับข้าวรอเนี่ยเนาะ จะแกงอ่อมปลาไหลครับวันนี้ ทำแกงอ่อมปลาไหลกันวันนี้ครับเนาะ แกงอ่อมครับเราไม่มีเครื่อง อะไรต่างๆอยู่ที่เถียงเนาะมันไม่มีไม่มีเครื่องแกงว่าจะผัดเผ็ดก็ไม่มีเครื่องแกงก็วันนี้ก็ เราจะทำการแกงอ่อมดีกว่าเนาะเอาอ่อมแบบบ้านๆเราแหละ อ่อมใส่หวายแล้วก็ใส่ผักไส้ด้วยวันนี้ครับเนาะมาตามดูเมนูแอดบัตรทำวันนี้ครับเนาะ เอฟ ซี ปลาไหลครับวันนี้ครับ ก็เราจะเมนู แกงอ่อมปลาไหล เอฟ ซี วันนี้เนาะเมนูที่สวนไอ้บัตรวันนี้ก็ได้ปลามาสองตัวครับได้สองแต้มวันนี้เนาะ ปลาไหลเราก็ล้างน้ำเกลือเรียบร้อย เอฟ ซี ตัวนี้ก่อนนะครับหลังจากการล้างน้ำเกลือครับตอนนี้ ล้างน้ำเกลือก็เตรียมรอรอ รอให้ไฟเดือดนะครับตอนนี้ก็ รอให้น้ำมันเดือดตรงนี้ก่อนครับ เมนูของเราก็มี ครับเนาะ แกงอ่อม ก็มีข้าวเบือครับข้าวเบือที่บัตรเตรียมมาข้าวเบือที่เหลือจากแกงปลาดุกเมื่อวานนี้เนาะ เป็นข้าวเบือครับวันนี้ เราไม่มีข้าวคั่วครับถ้ามีข้าวคั่วก็ใส่ข้าวคั่วครับวันนี้ แกงเมนู เมนูอาหารเย็นวันนี้ครับนะ ได้มาสองแต้มวันนี้ครับ เอฟ ซี สองแต้มปักเบ็ดวันนี้ครับหมายสวนยางเนาะปักเบ็ดแล้วก็กองหนูด้วยส่วนหนูไม่ได้หนูครับเนาะ หนูนี่ยังไม่เข้าเลยหนูครับ เครื่องแกงแล้วก็มีพริกมี หอมครับ เขาก็มี นี่ครับก็เป็นหวายครับ มีหวายมีมะเขือพวงครับวันนี้ครับนำมา ของเราวันนี้ครับเนาะ เราจะแกงอ่อมปลาไหลกันครับวันนี้แกงอ่อมบ้านๆเราวันนี้ครับเนาะแกงอ่อมปลาไหลกันวันนี้ ครับก็ทำอาหารทานเย็นครับที่สวนวันนี้ครับเนาะ เมนูค่ำที่สวนครับประมาณสองทุ่มสามทุ่มแล้ววันนี้ก็ไม้ บักเบ็ดไม้สวนยางวันนี้ครับเนาะ ทำเมนู ปลาไหลอ่อมปลาไหลครับเมนูอ่อมปลาไหลวันนี้ครับ ปลาไหลก็ล้างล้างน้ำเกลือครับแถวนี้ก็มีใส่น้ำเกลือแหละล้าง แล้วก็ตามด้วย ครับสุดท้ายก็ตามด้วยนะครับเนาะสุดท้ายก็ผักไส้ครับเนี่ย ก็เป็นผักไส้ ผักไส้ขี้นกเราแหละแถวสวนแถวนี้มันออกตามปกติธรรมชาติเราแหละเนาะออกตามสวนเราแหละ เพราะหน้านี้มันจะขึ้นเยอะมากผักไส้ครับ แถวลำห้วยแถวริมห้วยนะครับเนาะผักไส้ เมนูอาหารเย็นมานี่ครับเนาะ ทานที่สวนมานี่ครับเนี่ย ไม่ได้เข้าป่าวันนี้ครับสิเดี๋ยวอีกวันสองวันจะไปปักเบ็ด ในป่าครับหมายลำห้วยในป่าวันนี้ก็เนาะวันนี้ก็ทานที่สวนก่อนวันนี้ครับ ก็ไม่ค่อยโดนเยอะครับโดนสองตัวครับวันนี้ครับได้มาสองแต้มวันนี้ครับ ปลาไหลครับแกงอ่อมปลาไหลวันนี้เมนูแกงอ่อมปลาไหลครับ บรรยากาศก็ ค่ำแล้วประมาณสองทุ่มสามทุ่มแล้วที่ตัวนี้ก็เนาะ เดือนหงายวันนี้บรรยากาศเดือนหงายเนาะเดือนก็ขึ้นแล้วเดือนหงายตัวนี้ บรรยากาศก็เดือนหงาย เนี่ยบรรยากาศค่ำคืนนี้ครับเนาะ บรรยากาศที่สวนวันนี้ครับทำกับข้าวทานวันนี้ครับอยู่คนเดียวครับวันนี้ครับออกมาคนเดียว ไม่ได้กรีดยางวันนี้ครับมา ปักเบ็ด ปักเบ็ดกองข้าวหนูวันนี้ครับเนาะ ก็รอให้น้ำเดือดครับวันนี้รอให้น้ำเดือดก่อน ก็ได้มาสองแต้มครับวันนี้ได้อาหารเย็นวันนี้ครับเนาะ เมนูอาหารเย็นวันนี้ แกงอ่อมปลาไหลครับทำแกงอ่อมปลาไหลใส่หวายใส่ มะเขือพวงครับนะ เครื่องแกงก็นี้นะครับเนาะ ใส่ยอดผักไทรวันนี้ครับ ก็รอให้น้ำเดือด ตรงนี้ครับ ก็เป็นบรรยากาศค่ำคืนนี้ครับเนาะ ห้ามกราคมหกเก้าครับวันนี้ครับค่ำคืนนี้ครับ ค่ำคืนวันที่ห้ามกราคมหกเก้าก็อยู่ที่สวนนะสิ ออกทำงานสวนครับตอนเย็นมาปักเบ็ด ปักเบ็ดกองข้าวหนูพุกพุกแต่หนูพุกก็ยังไม่ได้ทานมานี่ครับหนูพุกครับเนาะ ยังไม่ได้จักแต้มเลยหนูพุกได้ปลามาสองแต้มมานี่ครับเนาะ จะทำแกงอ่อมปลาไหลกันวันนี้ครับ ก็หมายที่สวนยางครับแต่ลมก็โอ้โหลมมากวันนี้ครับเนาะ เมื่อคืนนี้สงัดแต่วันนี้ลมแล้ววันนี้ครับเนาะ กรีดยางก็กรีดไม่ได้เพราะว่ามันลมครับ ยางหน้ายางมันก็แห้งแล้วกรีดตัวนี้ก็ลม ครับบรรยากาศที่สวนครับยามค่ำคืนครับวันนี้ครับ